ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าหายเหงา ฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ
ทะลุมิติไปเป็นพระชายาหวังหลวงตอนที่ 19 อัครมหาเสนาบดีร่างของคนคนนั้นรวดเร็วยิ่งยวดและเป้าหมายก็คือถุงเครื่องหอมที่ห้อยอยู่ที่นิ้วของนางเซี่ยถงเองก็มีปฏิกิริยาตอบสนองว่องไวเช่นกันเหวี่ยงถุงเครื่องหอมหมุนติ้วสองตลบพับเก็บเข้าในกำมือดังหมับแม้คราวนี้นางจะสามารถเลี่ยงหลบการโจมตีไปได้แต่บริเวณท่อนแขนยังได้รับรอยขีดข่วนถางๆเป็นแผลบาง นางเงยหน้าขึ้นมองไปยังมือกระบี่คนนั้นปรากฏว่าเป็นชายหนุ่มในชุดคลุมหรูหรานี่เจ้าเป็นใครเซี่ยถงเหล่มองค์อีกฝ่ายไปทีหนึ่งแววตามากคมเขี้ยวเฉียวแหลมประดุจวิหกเพลิงอมตะเหลือบมองสบเข้ากับสายตาของอีกฝ่ายที่แสนเย็นชานักจิตสังหารขุมหนึ่งพุ่งปะทะเข้าสู่หัวใจของนางโดยตรงถงเอ๋ยอย่าหยาบคายให้มากนักท่านผู้นี้คืออัครมหาเสนาบดีแห่งวังหลวงเย่หลีเทียนเซี่ยอี้เฉินเดินไปหาเซียถงพร้อมกล่าวแนะนำอีกฝ่ายให้รู้จักบุตรสาวของเสนาบดีเซี่ยนับว่าเป็นสตรีมีความสามารถเหลี่ยงเพลงกระบี่ข้าได้คราหนึ่งนับว่าไม่ธรรมดา เย่หลีเทียนส่งยิ้มให้เซียถงอย่างเยือกเย็นเซียถงมิได้เอ่ยกล่าวอันใดตอบทว่าพริบตาต่อมาคู่เท้าของนางพลันกระตุกวูบกระโดดขึ้นจากจุดที่ยืนอยู่ไร่กระบวนโจมตีพุ่งเข้าใส่เย่หลีเทียนด้วยความเร็วประดุจสายฟ้าฟาด ทางด้านเย่หลีเทียนไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเซียถงจะกล้าทำอะไรเฉกเช่นนี้กับตัวเขาคล้อยหลังสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวของนางเขาเองก็รีบตีฝีเท้าร่นถอยเพื่อหลบเลี่ยงด้วยความตื่นตกใจทว่ากลับช้าไปครึ่งจังหวะเพียงเซียถงสะบัดข้อมือเล็กน้อยดั่งเล่นกลจากมือไม้ที่ว่างเปล่าก็พลันปรากฏคมมีดสั้นโผล่ออกมา พร้อมฟันใส่แขนขวาของอีกฝ่ายไปทีหนึ่งทานเลือดซิบไหลกระชอกออกมา นี่สำหรับเจ้าเท้าทั้งสองข้างกลับมายืนตั้งมั่นบนพื้นอีกคราเซียถงจ่อมีดสั้นใส่เบื้องหน้าเย่หลีเทียนด้วยสีหน้าท่าทีสุดแสนจะจองหองหากทำผิดต่อใครย่อมต้องชดใช้เย่หลีเทียนก้มมองดูบาดแผลบริเวณแขนของตนเองดวงตาไร้ประกายมืดมนหญิงสาวนางนี้กลับเป็นคนแรกที่กล้าประจันหน้ากับเขาผู้ซึ่งเป็นถึงอัครมหาบดี ทันทีทันใดยอดฝีมือผู้ซึ่งทำหน้าที่อารักขาติดตามเย่หลีเทียนมาเร่งชักดาบชี้เข้าใส่หน้าของเซียถงด้วยสายตาดุร้ายปราศจากความเป็นมิตรข้าคนนี้ช่างเลวทรามต่ำช้านักที่ไม่ยอมสั่งสอนบุตรสาวคนนี้ให้ดีท่านอัครมหาเดียได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย เซี่ยอี้เฉินรีบคุกเข่าโขกศีรษะลงกับพื้นทันทีสีหน้าในขณะนี้ซีดเซียวถึงขีดสุดการลอบสังหารอัครมหาบดีนับว่าเป็นอาชญากรรมร้ายแรงโทษที่ได้รับมันหนักหนาเพียงพอแล้วสำหรับคำสั่งประหารตัดศีรษะประจานทั้งตระกูลเสนาบดีเซี่ยไม่จำต้องตื่นตระหนกไปเจ้ากับข้ายังคงเป็นสหายกันดีใหญ่ต้องสนใจบาดแผลเล็กน้อยเช่นนี้ด้วย เย่หลีเทียนเร่งระงับความไม่พอใจเก็บลงสู่เบื้องลึกโบกมือปัดไปทางเซี่ยอี้เฉินพร้อมด้วยสีหน้ายิ้มแย้มราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนจะหันไปส่งสัญญาณให้ยอดฝีมือที่ติดตามคนนั้นเก็บดาบและถอยไปทั้งยังกล่าวกับเซียถงอีกว่าคุณหนูเซียข้ามิได้มีเจตนาไหนอันใดต่อเจ้าเพียงข้าสนใจเกี่ยวกับถุงเครื่องหอมในมือของเจ้าเล็กน้อยเท่านั้นเกรงว่าคุณหนูเซียพอใจเต็มใจมอบสิ่งนั้นให้ข้ายืมดูได้หรือไม่ เซียถงหาใช่คนโง่ไม่และเป็นเรื่องธรรมดาย่างยิ่งที่ย่อมต้องมองผ่านอ่านจุดประสงค์ของเย่หลี่เทียนคนนี้อาอกที่ขอยืมดูถึงเครื่องหอมเพียงเพื่อป้องกันมิให้ตนเองติดรากแหโดนเรียกไปเข้าเฝ้าพร้อมเซี่ยอี้เฉินเท่านั้นเหลือบหางตาพินิจมองอยู่สักครู่เซียถงคลี่ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะโยนถุงเครื่องหอมไปให้เย่หลี่เทียน หากชอบเช่นนั้นก็เอาไปเถิดการตัดสินใจในครั้งนี้ของเซียถงค่อนข้างเหนือความคาดหมายของทุกคนก่อนหน้านี้นางยังตั้งมั่นแน่วแน่อยู่เลยว่าจะนำเจ้าของสิ่งนี้ไปที่วังหลวงเพื่อทูลแก่ฝ่าบาทแต่ไฉนในตอนนี้นางกลับโยนถุงเครื่องหอมที่เป็นหลักฐานสำคัญไปให้เย่หลี่เทียนโดยง่ายปานนี้กันนี่หาใช่สิ่งที่ทุกคนมิอาจทำความเข้าใจได้เลย คล้อยหลังโยนออกไปเสร็จเซียถงทอดสายตามองออกไปท้ายแถวด้านหลังฝูงชนทั้งหมดปรากฏประตูบานหนึ่งที่อยู่ด้านหลังโถงใหญ่กำลังเปิดแง้มไว้เล็กน้อยเบื้องหลังประตูบานนั้นนางพบเห็นสายตาคู่หนึ่งที่เปื้อนไปด้วยน้ำตาที่รินไหลและกำลังจับจ้องตนราวกับพยายามอ้อนวอนอยู่ สายตาคู่นั้นเปี่ยมไปด้วยหลายหลากอารมณ์ที่ผสมเจือปนและสิ่งที่ดูจะชัดเจนที่สุดคือมันเสมือนกับว่ากำลังขอร้องให้เซียถงอย่าไปที่วังหลวงเด็ดขาดแน่นอนนี่คือสายตาของท่านแม่ของนางเองเหตุผลที่เซียถงตัดสินใจโยนถุงเครื่องหอมทิ้งไปแต่โดนดีนอกเหนือจากสายตาอ้อนวอนของท่านแม่แล้วอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญก็คือ เย่หลี่เทียน ดูจากสถานการณ์ในขณะนี้จะเห็นได้ชัดว่าเย่หลี่เทียนเป็นพวกเดียวกับเซียอี้เฉินและเพื่อป้องกันมิให้ตัวนางเดินทางไปฟ้องเรื่องนี้แก่ฝ่าบาท มันตัดสินใจที่จะโจมตีใส่นางต่อหน้าทุกคนโดยไม่มีลังเลใดๆพินิจวิเคราะห์จากการกระทำนี้เซียถงมั่นใจร้อยทั้งร้อยเลยว่าหากตนเดินทางไปฟ้องฝ่าบาทได้สำเร็จในตอนที่ถูกเรียกตัวไปหลังจากนี้มันจะต้องโทษทุกอย่างให้เป็นความผิดของเซียอี้เฉินต่อหน้าฝ่าบาทแน่นอนทั้งอาจรวมไปถึงเรื่องที่เซียถงหลบทำร้ายตัวมันอีกด้วยการเป็นศัตรูกับทั้งจักรวรรดิในตอนนี้หาใช่ความคิดที่ฉลาดเท่าไหร่สุดท้ายเซียถงจึงต้องยอมทำตามคำกล่าวของอีกฝ่ายไปเท่านั้น อุตส่าห์มีชีวิตที่สองทั้งทีใครจะไปโง่ถูกฆ่าตายง่ายๆล่ะเซียถงมองไปทางแม่ของนางที่ซ่อนตัวแอบมองอยู่หลังประตูบานนั้นมือทั้งสองข้างกระชับกำแน่นด้วยความโกรธเกรี้ยวสักวันหนึ่งนางจะพาท่านแม่ออกจากจวนบัดซบแห่งนี้ให้จงได้เย่หลี่เทียนหีบถุงเครื่องหอมขึ้นมาทว่าสายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่เซียถงชนิดตาไม่กระพริบเบื้องลึกภายในใจเขาสังหรณ์ว่าในอนาคตต่อไปหญิงสาวนางนี้จะต้องกลายมาเป็นศัตรูผู้น่าเกรงขามอย่างยิ่งของเขา ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมทันทีที่คิดได้เช่นนั้นเขาก็เคลื่อนไหวต่อทันที เพียงโบกสะบัดนิ้วชี้ออกไปเบาๆพลันปรากฏคมเข็มเหล็กเล่มน้อยคมพวยพุ่งพุ่งเข้าใส่เซียถงทุกอากัปกิริยาของเขาเงียบสงัดราวกับเคลื่อนไหวในเงามืดกระทั่งยอดะฝีมือที่ติดตามอยู่ข้างกายเขายังไม่ทันมีปฏิกิริยาเลยด้วยซ้ำและปลายคมเข็มเล่มนี้อาบชโลมยาพิษร้ายแรงยามที่พิษเข้าสัมผัสเลือดที่ไหลเวียนในกายจนสิ้นใจในเสี้ยวพริบตา เซียถงมัวแต่จับจ้องแม่ของนางอยู่จึงไม่ทันสังเกตเห็นกระบวนลอบโจมตีของเย่หลี่เทียนกว่าจะรู้สึกฟื้นตัวอีกทีคมเข็มเล่มน้อยก็ปราดพุ่งมาถึงตรงหน้านางแล้วและสายเกินไปที่จะเลี่ยงหลบแต่ทันใดนั้นเองก็มีชายชุดดำร่อนลงมาเข้าขัดขวางระหว่างคมเข็มกับตัวของเซียถง อัครมหาเสนาบดีเย่มิยักรู้เลยว่าท่านจะมีงานอดิเรกชอบทะเลาะกับสตรีเพศถึงขั้นที่ว่าลอบโจมตีด้วยอาวุธนักฆ่าช่างประเสริฐโดยแท้บุคคลที่จู่ๆก็เหาะร่อนลงมาจากฟากฟ้ากลับมิใช่ใครอื่นนอกเสียจากไปหลี่ฮานเห็นพี่ยงประกายแสงสีดำทมิฬวูบหนึ่งโปรยปลายลงมาจากฟากฟ้าเขาผู้นี้สวมชุดสีดำส่งสายตาวูบหนึ่งหันมาจับจ้องเซียถงในตาสีเข้มของอีกฝ่ายเปล่งประกายท่อแสงระยิบระยับประดุจจดวงดารา แต่แรกเดิมทีไปลีฮานวานหวานญาติคนสนิทของตนอย่างโม่ซวนค่อยเฝ้าติดตามเซียถงหย่าให้ห่างอย่างลับๆเพื่อเก็บเกี่ยวข้อมูลในด้านพัฒนาการของนางที่ก้าวกระโดดขึ้นฉับพลันภายในเวลาแค่เดือนเดียวเป็นผลให้โม่ซวนรีบแจ้งกลับไปรายงานแก่ตัวเขาโดยทันทีที่เห็นเย่หลี่เทียนเข้ามาในจวนเสนาบดีแห่งนี้ เย่หลี่เทียนกับไปหลี่ฮานเปรียบเสมือนได้กับน้ำกับไฟที่ไม่กินเส้นกันเลยแม้แต่น้อยคล้อยหลังที่ไปหลี่ฮานได้รับรายงานจากโม่ซวนว่าอีกฝ่ายเดินทางมาที่จวนเสบดีเซียเขาเองก็รีบเร่งติดตามมาเช่นกันแต่พอมาถึงใครจะไปคิดว่าเซียถงกับเย่หลี่เทียนกำลังเปิดศึกสัปยุทธ์กันอยู่ พอเห็นว่าเย่หลี่เทียนแอบเล่นทีเผลอลอบโจมตีเซียถงโดยนางไม่ทันรู้ตัว ไปหลี่ฮานจึงรีบกระโดดมาช่วยทันทีเซียถงตกตะลึงมิใช่น้อยยามพบเห็นการปรากฏตัวของชายชุดดำผู้นี้ชั่วครู่หนึ่งที่มิทันตอบสนอง ทั้งนี้เองบรรดาฝูงชนโดยรอบต่างก็ประหลาดใจอย่างมากเช่นกัน ไปหลี่ฮานหันมองมาที่นางพร้อมส่งยิ้มให้เล็กน้อย มือข้างหนึ่งโบกสะบัดขึ้นมาแสดงให้เห็นก็พบเป็นคมเข็มเล่มน้อยที่ชโลมไปด้วยแสงสีเขียวจางอ่อนปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อหน้าเซียถงเซียถงรีสายตาจ้องพินิจไปที่คมเข็มสีเขียวเล่มนั้นอยู่ปราดหนึ่งเพลิงพิโรธความเกรี้ยวโกรธที่สุมทรวงอยู่ในอกพลันปะทุคลั่งระเบิดออกมาในทันใด คู่เท้ากระตุกวูบร่างของนางพลันอันตรธานหายวับไปอีกครั้งทิ้งทวนเหลือเพียงภาพซ้อนเป็นเงาสีขาวสายหนึ่งมุ่งหน้าไปทางต้นไม้ด้านหลังคว้าเด็ดใบไม้สีเขียวขจี 2-3 ใบทยอยลำเลียงใส่นิ้วทั้งสองคีบไว้และสะบัดข้อมือยิงออกไปด้วยความเร็วสุดขีด ดาวกระจายใบไม้ทั้ง6อันแสนบางเฉียบประดุจปีกจักจั่นบินเข้าหาเย่หลี่เทียนโดยพร้อมเพรียงชั่วขณะอึดใจเย่หลี่เทียนพลันรู้สึกสับสนทำอะไรไม่ถูกทั้งการปรากฏตัวของไปหลี่ฮานก็ดีดาวกระจายใบไม้ของเซียถงก็ดีเขาถึงกับเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงถึงแม้ปฏิกิริยาร่างกายของเขาจะตอบสนองเร็วมากสามารถเลี่ยงหลบออกไปได้ทันทีทว่ากลับมีอยู่ใบหนึ่งที่เฉี่ยวหน้าทำให้เกิดรอดแผลเป็นขึ้นมา สีหน้าของเขามืดทมิฬลงทันใดเขาปาดเช็ดเลือดซิบบริเวณใบหน้าเย่หลี่เทียนหันขวับจับจ้องไปที่ไปหลี่ฮานพลางกล่าวเยาะเย้ยขึ้นว่าข้าเองก็เพิ่งรู้ว่าราชันหมาป่าสวรรค์ผู้แสนสง่าจะเป็นพวกชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเช่นนี้ ตอนที่ 20 กลับไม่ต่างกันไปหลี่ฮานขานตอบพร้อมรอยยิ้มเคลื่อนสะบัดพัดในมืออรชรนุ่นสวยสง่าประดุจเทพเซียนอมตะไร้รำเย่หลี่เทียนพ่นลมหายใจใส่เฮือกใหญ่ไปคราหนึ่งไม่คิดจะเข้าไปพัวพันเสียเวลากับมันอีกต่อไปหันมองไปที่เซียถงปรบมือพร้อมกล่าวชื่นชมว่า คุณหนูเซียฝีมือช่างหาญกล้าท่านอัครมหาบดีมิทราบว่าเจ้ากำลังลองวรยุทธ์หรือต้องการสังหารข้ากันแน่ถึงขั้นสำแดงใช้อาวุธนักฆ่าเคลือบพิษร้ายปานนี้หรืออยากเห็นทักษะถอนพิษของข้ากระมังเซียถงหนีสายตาหดแคบกล่าวถักถางซุ้มเสียงเย็นชาใส่ แล้วใครจะไปคิดว่าจะมีหญิงสาวบางคนสามารถหยิบใช้ใบไม้ริมทางทำร้ายผู้อื่นได้ด้วยอย่าได้ถือโทษสาวน้อยข้าเพียงต้องการทำความรู้จักเท่านั้นเซียถงสีหน้าการแสดงออกก็ยังเย็นชาไม่แปรเปลี่ยนทางฝั่งเย่หลี่เทียนโค้งคำนับเล็กน้อยเป็นเชิงขอโทษแต่ก็แน่นอนท่าทางของเซียถงช่างเฉยเมยยิ่งนักราวกับว่านางไม่เห็นสิ่งใด ท่านอัครมหาบดีเย่สุภาพเกินไปแล้วสาวน้อยนางนี้แสดงพฤติกรรมหยาบคายต่อท่านก็หลายหนหลังจากนี้ข้าจะอบรมนางให้ดีกว่านี้โปรดอย่าถือโทษโกรธกันเซียอี้เฉินเพิ่งกลับมาได้สติฟื้นตัวสิ่งแรกที่ทำคือรีบเร่งโค้งคำนับเพื่อขอโทษเย่หลี่เทียนทั้งนี้รีบหันไปกล่าวสวัสดีทักทายกับไปหลี่ฮานในเวลาต่อมา เสนาบดีเซียเรื่องระหว่างเราค่อยกล่าวกันต่อยังมิสายเห็นว่ามีแขกคนอื่นมาเยี่ยมเยือนเช่นนั้นข้าไม่อยากรบกวนแล้วเย่หลี่เทียนส่งยิ้มให้เซียอี้เฉินเล็กน้อยก่อนจะลาจากออกไปทันทีและแน่นอนว่าไม่ลืมปลายสายตาเหลือบมองไปที่เซียถงเป็นการทิ้งท้าย เมื่อเห็นว่าเย่หลี่เทียนออกไปแล้วไปหลี่ฮานเองก็กล่าวคำอำลาขอตัวไปเช่นกันมิทราบว่าสองคนนี้เป็นอะไรก่อนไปก็เหลือบสายตามองเซียถงเช่นกันถงเอ๋อสำหรับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้พ่อก็อยากให้เจ้าจดจำเป็นบทเรียนและอย่ากระทำการบุ่มบ่ามเช่นนี้อีก ส่วนพรุ่งนี้พ่อจะขอให้บ่าวรับใช้ไปช่วยทำความสะอาดเรือนเก่าแล้วพาท่านแม่ของเจ้าย้ายเข้าไปอยู่ คล้อยหลังจากที่เย่หลี่เทียนและไปลีฮานแยกย้ายจากไปเซี่ยอี้เฉินก็หันมายิ้มแย้มกล่าวกับเซียถงพอเห็นว่าขุมพลังความแข็งแกร่งของลูกสาวคนนี้กลับมาดังเดิมแล้วคำพูดคำจาในยามนี้ช่างนุ่มนวลผิดกับก่อนหน้าโดยสิ้นเชิงราวกับว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้น การตัดสินใจให้ท่านแม่ของเซียถงย้ายจากกระท่อมเรือนเล็กแสนซ่อมซ่อมาเป็นเรือนเก่าที่เคยอยู่นับว่าเป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับเซียถง ดังนั้นนางจึงมิได้คัดค้านอะไรแต่ท่านพี่ฮูหยินหลี่นางป่วยเป็นโรคติดต่อร้ายแรงหากท่านต้องการย้ายนางไปที่นั่นอาจทำให้ผู้คนอื่นติดเชื้อร้ายได้ ฮูหยินรองเฉิงรีบกล่าวคัดค้านเช่นนั้นทั้งเจ้าและคนอื่นๆล้วนต้องรู้จักรักษาเนื้อรักษาตัวให้มากขึ้นแล้วข้าขอเตือนไว้ก่อนอย่าทำให้ถงเอ๋อกับแม่ของนางต้องลำบากใจอีกในอนาคตเซี่ยอี้เฉินถลึงตาใส่ฮูหยินรองเฉิงไปทีหนึ่งก่อนเดินกลับเข้าตัวเรือนพักของตัวเองไป แม้ว่าฮูหยินรองเฉิงจะไม่เต็มใจแต่เมื่อเห็นสีหน้าการแสดงออกของอีกฝ่าย นางเองก็ไม่กล้ารบเร้าดึงดืออีกต่อไปทำได้เพียงจำใจเดินติดตามกลับเข้าเรือนพักไปท่านพ่อเย่หลี่เทียนนับเป็นบุคคลอันตรายไม่น่าคบหาสัมพันธ์หากท่านร่วมมือกับเขาในไม่ช้าก็เร็วมันจะต้องลอบแทงข้างหลังท่านเป็นแน่ เซี่ยหลู่เฟิงตะโกนไหลเซี่ยไปเสียงดังลั่นเพราะทันทีที่ได้เห็นเย่หลี่เทียนอยู่ในจวนแห่งนี้เขาก็พอจะคาดเดาได้ไม่ยากว่ามีเหตุประการใดอีกฝ่ายถึงปรากฏตัวภายในนี้และในที่สุดคล้อยหลังได้ฟังประโยคทิ้งทวนสุดท้ายของเย่หลี่เทียนมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าเขาคิดถูกท่านพ่อในขณะนี้กำลังถูกล่อลวงซื้อใจอยู่จริงๆเซียอี้เฉินชะงักหยุดฝีเท้าเช่าเน่านาขัดเบือนหน้าหันกลับมามองเซี่ยหลู่เฟิงและเอ่ยกล่าวอย่างแช่มช้าว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าทำลงไปก็เพื่อประโยชน์ของตัวเจ้าเองหากคอยเฝ้าติดตามเย่หลี่เทียนอยู่ท้ายหลังลูกชายเพียงคนเดียวของเขาจะไม่มีทางได้รับภัยอันตรายใดๆจากศัตรูรอบข้างแน่นอน ท่านไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่เซียถงมองไปยังคราบเลือดบนชุดเสื้อผ้าของเซี่ยหลู่เฟิงเซี่ยหลู่เฟิงส่ายหัวกล่าวกับนางว่าข้าสบายดีต้องขอโทษด้วยสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้พึงทราบว่าเรื่องในวันนี้ล้วนมิได้ข้องเกี่ยวกับเซี่ยหลู่เฟิงใดๆเซียถงจึงส่ายหัวเอ่ยตอบเสียงเบาไปว่า ขอบคุณที่ช่วยปกป้องข้าจากแส้นั่นที่แส้หางเหล็กนั่นมิได้ฟาดฟันเข้าใส่นางทั้งหมดเป็นเพราะเซียหลู่เฟิงถึงแม้ตัวนางจะมีปัญญาหลบได้ไม่ยากแต่สิ่งหนึ่งที่นางรู้สึกชื่นชมก็คือความกล้าหาญที่ตัดสินใจเข้าช่วยเหลือโดยไม่มีลังเลความปรารถนาดีในครั้งของเขาได้จำจดไว้ในใจของเซียถงไว้เรียบร้อยแล้ว ตามที่เซียอี้เฉินกล่าวเอาไว้ฮูหยินหลี่ได้ย้ายออกจากกระท่อมโสโครกหลังน้อยที่พร้อมถล่มพังลงได้ทุกเมื่อและเข้ามาอยู่อาศัยในเรือนขนาดกลางพื้นถูกปูด้วยกระเบื้องเคลือบสีสว่างสดใสอาณาเขตค่อนข้างกว้างขวาง แม้ตำแหน่งที่ตั้งออกจะห่างไกลจากเรือนหลักไปบ้างทว่าโดยรวมแล้วนับว่าดีกว่าเดิมไม่รู้กี่สิบทวีเท่านอกเหนือจากนี้เซียอี้เฉินยังจ้างวานหมอผู้มีชื่อเสียงเพื่อมาดูแลรักษาอาการเจ็บป่วยของฮูหยินหลี่เป็นการส่วนตัวอย่างใกล้ชิด เมื่อเห็นว่าท่านแม่ของนางมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเซียนถงก็มุ่งความสนใจสำหรับการเตรียมตัวเข้าประลองในงานชุมนุมลมปราณที่ใกล้จะเปิดฉากขึ้นเร็วๆนี้ต่อมาเซียถงถึงกับประหลาดใจไม่น้อยเช่นกันที่รู้ว่าเซียหลู่เฟิงเองก็ยังสมัครเข้าร่วมงานประองค์ปลอนี้อีกด้วยพอลองครุ่นคิดพินิจดูให้ดีกลับหาใช่เรื่องแปลกไม่เพราะเขาเองก็ปรารถนาที่จะพัฒนาพลังฝีมือให้แกร่งกล้าขึ้นเช่นกัน3 วันต่อมางานประลองชุมนุมลมปราณได้เริ่มต้นขึ้นสถานที่จัดการแข่งขันตั้งอยู่ใจกลางจัตุรัสในเมืองมีสนามประลองย่อยทั้งหมด 20 จุดผู้ชนะของแต่ละสนามเท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปเพื่อเฟ้นหา2คนสุดท้ายในการประลองรอบชิงชนะเลิศหมายเลขสนามประลองและลำดับรอบการแข่งขันจะมีเกณฑ์ตัดสินผ่านการจับฉลากซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ในเวลานี้เองโดยรอบสนามประลองทั้งหมดถูกห้อมไปด้วยวงแหวนอัฒจันทร์ที่เต็มไปด้วยฝูงชนจับกลุ่มสนทนากันอย่างสนุกสนานและเหล่าผู้เข้าร่วมการประลอง ในที่สุดงานชุมนุมลมปราณอันยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิติงหลี่ของเราซึ่ง3 ปีจะจัดขึ้น1ครั้งบัดนี้ได้เวลาบรรจบกันอีกคราแล้วเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้ร่วมการประลองทุกท่านมีกระจิตกระใจแข่งขันกันมากยิ่งขึ้น จึงมีของรางวัลหายากมาล่อใจสำหรับผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเห็ดหลินจือมรกตไปครองและแน่นอนว่าจุดประสงค์ของงานชุมนุมลมปราณครั้งนี้ยังคงเหมือนเดิม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะการต่อสู้ของเหล่าผู้บำเพ็ญตบะในจักรวรรดิ ดังนั้นกฎเหล็กข้อสำคัญคือห้ามพรากชีวิตคู่ต่อสู้ นี่ก็ถึงเวลาอันควรแล้วผู้เข้าประลองทุกท่านสามารถเข้าประจำสนามประลองของตนเองได้เลยเพื่อรอสัญญาณการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นเสียงป่าวประกาศผ่านลมปราณอันลึกล้ำดังกึกก้องไปทั่วบริเวณซึ่งเขาผู้นี้ก็คือชายชราในชุดสีเทาที่เป็นคนทดสอบลมปราณของเซียถงในวันนั้น คล้อยหลังกล่าวตบเขาก็หยุดพูดพร่ำโบกมือไปทีหนึ่งและนั่งลงประจำที่แต่ละสนามประลองล้วนมียอดฝีมือคอยตรวจสอบตาเขม็งขึงขังเพื่อป้องกันมิให้ผู้เข้าประลองต่อสู้กันถึงตายเซียถงจับฉลากได้สนามประลองหมายเลข1ซึ่งนางก็พาอิงเอ๋อไปยังสนามหมายเลข1ด้วยกันบรรดาฝูงชนรอบข้างต่างหลีกให้พวกเขาเหล่านี้เองก็กำลังสนทนาอย่างจ้าละหวั่นเช่นกันว่างานชุมนุมลมปราณครั้งนี้นางจะคว้าอันดับหนึ่งเป็นสมัยที่สองได้หรือไม่แน่นอนว่าหัวข้อร้อนแรงดังกล่าวย่อมถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย คุณหนูคราวนี้ต้องเป็นท่านที่คว้าอันดับหนึ่งอีกคราเป็นแน่สามารถสร้างบาดแผลให้แก่ท่านอัครมหาบดีได้ถึงสองครั้งยังมีใครหน้าไหนเป็นคู่ต่อสู้ของท่านได้อีกอิงเอ๋ยยังกล่าวกับเซียถงอีกว่าตั้งแต่ครั้งนั้นฮูหยินรองกับคุณหนูรองก็ไม่กล้ากลั่นแกล้งพวกเราอีกต่อไป